สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Benz E สองสามศูนย์ นะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาดูครับ คันนี้ติดตั้งจอ Android นะครับ เป็นจอหนึ่งดินแต่หน้า สิบ นิ้วนะฮะ นี่ครับ เราจะเห็นว่าด้านในเนี่ยติดตั้งเข้าไปในตำแหน่งเดิมนะครับ ของโรงงานที่มีมา ซึ่งโดยทั่วไปนี่ จอ สิบ นิ้วแบบนี้ทำยากมากนะครับ อันนี้เราทำให้นะครับ เป็นจอขนาด สิบ นิ้วเลยนะครับ เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็คือเวอร์ชันสิบ แรมสอง รอมสามสิบสอง นะครับ ตัวนี้ติดตั้งกล้องบันทึกหน้าระบบ Android เข้าไปด้วยนะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ นี่คือกล้องนะครับ เป็นกล้องระบบ Android สังเกตดูมีไฟกระพริบนะ สีแดงๆนะครับ ตัวนี้ใส่เมมนะครับ ไม่มีแบตเตอรี่นะฮะ เชื่อมต่อระบบ ยู เอส บี นะฮะ โดยที่ไม่ต้องต่อสายไฟเลยนะครับ พร้อมกับติดตั้งกล้องถอยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเข้าเกียร์ถอยฮะ พอเข้าเกียร์ถอยเราจะเห็นว่าด้านหลังมีรถจอดอยู่นะครับ มีเส้นกะระยะให้ด้วยนะครับ ตัดจากกล้องถอยครับ เข้าสู่การใช้งานหน้าจอหลักแล้วนะครับ ผมปรับแสงให้ดูเหมาะสมหน่อยนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกแอปพลิเคชันนะครับ ชื่อแอปพลิเคชันนะครับ กดปุ๊บ ก็จะเป็นกล้องบันทึกหน้าแล้วนะครับ อันนี้เห็นไหมฮะ มีไฟกระพริบอยู่นะครับ มีการเปิดเสียง คือการอัดเสียงนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นแถบการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Home ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอซ้อน ไม่ว่าจะเป็นการบันทึก การตั้งค่าของกล้องอยู่ในฝั่งนี้หมดเลยนะครับ นี่ฮะ เป็นภาษาไทยนะครับ เห็นไหมฮะ ของกล้องนะครับ โอเคนะฮะ ในส่วนของกล้องบันทึกระบบ Android นะครับ แล้วก็กล้องถอยผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเข้าสู่หน้าจอ Home นะครับ นี่คือกล้องบันทึกนะฮะ หน้าจอ Home เป็นแบบนี้นะครับ สำหรับการเล่นไม่ยากครับ ในจอ Android ปล่อยสัญญาณ Hotspot นะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ นี่ฮะ ผมปิดหน้าจอได้ด้วยนะครับ เวลาขับไปแสงจะได้ไม่แยงตานะครับ สามารถเล่นเพลงนะครับ ผ่าน ยู เอส บี ได้นะครับ สามารถเล่นแผนที่มี Play Store ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน มี YouTube นะครับ บลูทูธ สามารถบลูทูธได้ทั้งโทรศัพท์และบลูทูธเพลงนะฮะ นี่ครับ หน้าจอแอปพลิเคชัน มี Play Store นี่ครับ เอาไว้ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ในส่วนของแผนที่ก็เป็นระบบสั่งเสียงไทยนะครับ ทุกแอปพลิเคชันเล่นแบบสั่งเสียงไทยได้นะครับ YouTube ฮะ อันนี้ฝากช่องแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ไว้หน่อยนะครับ เป็นช่องแต่งรถมีงานอัปเดตใหม่ๆทุกวันนะครับ เข้าไปดูในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีวิดีโออัปเดตงานใหม่ๆทุกวันนะครับ สนใจก็เข้ามาดูได้ครับ ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู YouTube นะฮะ อยากฟังเพลงอะไรดีนะฮะ เดี๋ยวลองดูตรงนี้ฮะ เพลงฮิตติดชาร์ต ผมสั่งเป็นภาษาไทยนะครับ เพลงฮิตติดชาร์ตขึ้นมาแล้วฮะ เพลงฮิตติดชาร์ต สองพันยี่สิบ ลองดูฮะ นี่ฮะเบาเสียงเร่งเสียงตรงนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถที่จะปิดเปิดไฟหรี่นะฮะได้ด้วยนะฮะดูนะฮะผมเปิดไฟหรี่ของตัวรถนะครับไฟเรือนไมล์ก็จะขึ้นนะครับไฟหน้าจอจะ drop ลงนะฮะ เห็นไหมฮะ ปิดเปิดปิดเปิด หน้าจอจะเปลี่ยนไปนะครับ จะมี dimmer นะฮะปิดปึ๊บ นี่ฮะ ใช้งานได้ครบนะครับ โอเคนะครับ TikTok ผ่านไปนะครับเดี๋ยวต่อไปดูแอปพลิเคชันอื่นบ้างนะครับ ดึงลงมาอย่างนี้นะครับ แอปพลิเคชันเดี๋ยวดูในส่วนของแผนที่สิครับว่าทำได้ไหมนะครับ แผนที่นะครับเดี๋ยวลองดูครับ ข้ามไปนะครับ พอดีเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ sync แผนที่นะครับ เดี๋ยวลองสักครู่ครับ เพิ่งติดตั้งเสร็จนะตัวนี้ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ค้นหาดูครับ วัดป่าภูทับเบิก วัดป่า สักครู่นะครับ วัดป่าภูทับเบิก วัดป่าภูทับเบิก ขึ้นแล้วนะครับ ประมวลผลเป็นวัดป่าภูทับเบิกนะครับ พอดีผมเปิดประตูซ้ายกับขวาไว้นะเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเสียงบรรยากาศรายล้อมจะเข้านะฮะพอเวลาประมวลผลจะงงๆหน่อยนะครับแต่ถ้าในกรณีเราปิดประตูสนิทนะครับการประมวลผลของเราจะง่ายรวดเร็วนะครับเนี่ยฮะขึ้นแล้ววัดป่าภูทับเบิกนะครับ โอเคนะฮะเอาผมขอเส้นทางจากวัดป่าภูทับเบิกสักนิดนึงครับ ผมจะเปิดให้ดูนะฮะ ว่าทำได้นะครับ ถูกต้องนะครับคริสตจักร ในขณะเดียวกันนะครับกล้องบันทึกยังทำงานอยู่นะครับกล้องบันทึกด้านบนยังทำงานอยู่นะฮะถ้าเราเปิดยังเห็นกล้องบันทึกทำงานอยู่เห็นไหมฮะมีการบันทึกอยู่นะฮะ โอเคนะครับ กลับมาครับ เปิดไปที่สี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมก็จะเช็คได้นะครับว่าตอนนี้เราเปิดอะไรบ้างนะครับปิดการตั้งค่าไว้ได้ครับปิด Play Store ได้เลยครับปิดซ้ายขวานะฮะเรา นะครับอันไหนไม่ใช้ปิดได้เลยนะครับ เนี่ยฮะ เราจะเหลือหลักๆนะฮะตอนนี้สามแอปพลิเคชัน นะครับก็คือแผนที่ YouTube นะครับแล้วก็ ดี เอส พี นะฮะ ดี เอส พี นี่ก็เป็นตัวปรับแต่งเสียงนะครับสำหรับตัวนี้มี ดี เอส พี ให้ด้วยนะฮะมีทั้ง Equalizer นะครับเป็นปรับแต่งแบบแบบนี้นะฮะ มีหลายหน้านะครับลองดูนะฮะ ปรับแต่งตามความชอบใจครับผม ปรับแต่งความดังนะครับได้ด้วย มีตัวกรองตัดความถี่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นแนว วี ไอ พี ครับ เนี่ยเลือกฟังได้นะครับ ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ ปรับสมดุล balance นะ balance นะครับ ซ้ายขวาแล้ว fader หน้าหลังนะครับ โอเค อันนี้ผมขอเปิดแป๊บนึงครับ นี่ฮะ แผนที่อยู่นี่นะครับ ผมจะเลือกแล้วนะฮะ แผนที่นะครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็เลื่อนมานี่ฮะ นี่ครับ มาฝั่งนี้นะครับ เปิดครับ ฝั่งนี้จะเป็นแผนที่นะครับ ฝั่งนี้เราจะเลือก YouTube นะฮะ มันก็จะกลายเป็นสองแอปพลิเคชันในหนึ่งหน้าจอนะครับ ซึ่งเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ ปัจจุบัน เล่นได้สองแอปในหนึ่งหน้าจอเลยนะครับ แอปไหนไม่ต้องการ สมมุติเราเบื่อแล้ว เราไม่อยากเปิดแผนที่แล้ว เราก็กดกึ่งกลางหน้าจอ เห็นปุ่มไหมฮะ นี่ฮะ เห็นปุ่มขาวๆนะฮะ ตรงนี้แถบขาวๆ เป็น scroll bar ขาวๆนี่กดไว้นะครับ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเราเลื่อนฮะ ถ้าเราเลื่อนไปฝั่งนี้นะครับ โทษนะฮะ ดูนะฮะ กึ่งกลางหน้าจอ เลื่อนไปฝั่งไหน ฝั่งนั้นถูกปิดนะครับ เลื่อน สมมติเราเลื่อนมาฝั่งแผนที่นะฮะ เลื่อนไปฝั่งโน้นนะฮะ แผนที่ถูกปิดนะครับ จะเหลืออยู่แอปเดียวก็คือ นี่ครับ แอปของ YouTube นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ จะเปิดเป็นสองแอปก็ไม่ยากครับ กดนี่ครับ กดสี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อให้เช็คว่าเราเปิดแอปพลิเคชันอะไรบ้างนะครับ แล้วเราต้องการให้ทำเป็นสองแอปพลิเคชันในหนึ่งหน้าจอก็กดกึ่งกลางค้างไว้นะครับ เนี่ย กดแผนที่ก็ได้ กด YouTube ก็ได้ กด ดี เอส พี ก็ได้ แล้วแต่เราครับ เราจะกดอันไหนนะครับ กดแผนที่นะครับ แล้วเราก็เลือกแผนที่ไปในแถบสีเทาที่เกิดขึ้นนะครับ ริมสุด เห็นแถบ ตอนนี้ไม่มีแถบนะ เห็นไหมฮะ ไม่มีแถบ แต่เรากดปุ๊บ แถบสีเทาจะขึ้นมาฝั่งนี้ เห็นไหมฮะ ฝั่งซ้ายมือเห็นไหมฮะ มีแถบละ เราก็เลื่อนไปจนกว่าจะเป็นการแบ่งหน้าจอนะครับ เราถึงปล่อยนะครับ เมื่อเราปล่อยแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นแผนที่นะครับ เราสามารถใช้งานแผนที่ได้ด้วยนะครับ แล้วฝั่งนี้เราจะเลือกเป็น YouTube ก็ได้ เลือกเป็นอะไรก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ อ่า ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเราจะใช้แผนที่นะฮะ เราปิด อ่า YouTube นะฮะ เราก็กดกึ่งกลาง ปิดมาฝั่งนี้นะครับ แผนที่ก็แสดงผลเต็มหน้าจอนะฮะ แบบนี้เลย พอเข้าเกียร์ถอยนะครับ ภาพก็จะตัดแสดงเป็นกล้องถอย นี่แบบนี้เลยนะครับ กลับมาก็เป็นแผนที่นะครับ โอ้โห สะดวกมากๆ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ และใช้เบนซ์รุ่นนี้อยู่สนใจที่จะอัปเกรดนะครับ รถของท่านนะครับ ให้สามารถใส่จอ สิบ นิ้วแบบนี้ได้ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้า นะครับ สำหรับคลิปนี้เราลากันไปก่อน เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ